สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มักจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์บ่อยๆ แล้วไม่ต้องการให้รูปโปรไฟล์ไปโชว์ที่ timeline หรือว่าฟีดข่าวของหน้า timeline ของเรานะคะ รวมถึงไม่อยากให้เพื่อนๆ เราเห็นว่ามีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ อย่างแรกก็ให้มาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ตรงหน้าหลักใช่ไหมคะ ก็ให้เพื่อนๆมาคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีให้เราแก้ไขสองส่วน ตรงนี้คือรูปปกใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือรูปโปรไฟล์ประจำตัว ก็ให้เรามาคลิกที่รูปกล้องตรงนี้ค่ะ ก็จะมีคำสั่งขึ้นมาให้เรามาเลือกที่เลือกรูปโปรไฟล์นะคะ ตรงนี้ อ่าเขาก็จะมีให้เราเลือกรูปภาพจากกล้อง รูปภาพที่มีคุณ รูปภาพที่แนะนำนะคะ อัปโหลดอัลบั้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ อันนี้ปุ้ยจะเลือกจากกล้องที่โหลดเข้ามานะคะ หรือว่าคลังในแกลเลอรี่ค่ะ อ่า ปุ้ยเลือกเป็นตัวนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปค่ะ มาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ เพื่อนๆสามารถจัด center จัดอะไรได้ปกติค่ะ รวมถึง crop ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มากดตกแต่งสติกเกอร์เขียนข้อความอะไรได้หมดนะคะ ต่อมาก็ให้เรามากดที่เรียบร้อยตรงนี้นะคะ อ่ามาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาดูข้างล่างตรงนี้ แชร์การอัปเดตของคุณไปยังฟีดข่าว ตรงนี้ให้เราติ๊กออกนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้รูปที่เราอัปเดตนะคะไปโชว์ที่ฟีดข่าวหรือว่าหน้า timeline ของเราใช่ไหมคะ ต่อจากนั้นก็มาเลือกที่บันทึกได้เลยค่ะ อ่ารอสักพักนะคะ รูปเขาก็จะอัปเดตเป็นรูปใหม่ที่เป็นรูปโปรไฟล์เราใช่ไหมคะ ให้เรา back ออกไปก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามาใหม่นะคะ ตรงนี้รูปโปรไฟล์ แล้วก็ให้เรามาคลิกที่รูปตรงนี้นะคะ อ่าเขาก็จะมีคำสั่งเพิ่มให้เรา เรามาเลือกที่ดูรูปโปรไฟล์นะคะ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงชื่อจะเป็นรูปโลกอะค่ะ ก็คือโปรไฟล์ที่เราอัปเดตตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นสาธารณะคนอื่นสามารถเห็นที่เราอัปเดตได้โปรไฟล์ค่ะ ให้เพื่อนๆมาที่จุดสามจุดด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่แก้ไขความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ มาหน้านี้จะเห็นว่าใครบ้างที่สามารถเห็นโพสต์ของคุณได้ ก็ให้เรามาเลือกดูเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ต่อมาก็มาเลือกที่เฉพาะฉันตัวนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็ back ออกไปนะคะ อ่าเราจะเห็นว่าเป็นรูปกุญแจแล้วใช่ไหมคะตรงนี้ แต่ถ้าของเพื่อนๆคนไหนยังไม่เป็นนะคะ ก็ให้ออกไปจากหน้าตรงนี้แล้วก็เข้ามาที่รูปโปรไฟล์ใหม่ค่ะ ก็คลิกเข้าไป ดูรูปโปรไฟล์ ก็ตรงนี้ก็จะขึ้นมาค่ะเป็นรูปกุญแจ ก็หมายถึงว่าตัวเนี้ยค่ะ เราเลือกเฉพาะเราที่เห็นรูปโปรไฟล์ตัวนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับใครที่เวลาอัปเดตรูปโปรไฟล์แล้วไม่ต้องการให้ไปโชว์ในฟีดข่าว แล้วก็ไม่ให้เพื่อนๆคนอื่นเห็นว่าเรามีการอัปเดตรูปโปรไฟล์ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ